ปลากดคัง สวัสดีครับวันนี้พ่อหนึ่งอาสาพาเที่ยว
เหลือแค่ประมาณ
นะครับ เกษตรเชิงท่องเที่ยว
ปลาเยอะแยะเลยนะครับ
วิถีเกษตรนะครับ
ให้อาหาร
อย่างดี
ปลา
วันนี้
นิลปลาที่แม่อาหาร
ปลามีอยู่4ชนิดนะครับอันนี้ปลาประมาณ2เดือนนะครับ ประมาณ2เดือน มีปลากดนะครับปลากดคลังปลาจาระเม็ดปลาแรดแล้วก็ปลาสวาย นี่อยู่ใน บ่อเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่โคกหนองนาขนาด3ไร่
ไม่ใช่
นะครับ อายุ2เดือนนะครับ แต่ว่า
ก็จะมี
ปลาก็เหมือนกันอายุ2เดือนพร้อมกัน เพราะว่าบ่อนี้
ประมงด้วยนะครับ
ขุดปั๊บมีน้ำปั๊บนะครับ ดูอย่างดีเลย ว้าว
3 ไร่
โอ้โคกหนองนาพาสุขใจ
ทำได้2 เดือน
อุ้ยตัวโตเร็วมากเลยอะ
มันก็
ไอหัวเหลืองๆนี่คือปลากดใช่ไหมครับนี่
เนี่ยปลากด
อ๋อ ไม่ใช่กดธรรมดาด้วย
แดงแดงแดงแล้วปลาจาระเม็ดเนี่ย
อ๋อแล้วแรดไม่เห็นโผล่ขึ้นมาเลย
มันแรดอยู่
อ๋อมันแรด
แรกอยู่
<laughs> โอ้ถ้ามีแม่กับลูกก็แรดทั้งแม่ทั้งลูกเลย เอาดูดิโอ้นู่นโอ้มันข้ามไปหากันหมดแล้วหนู
แถวเลย
ว้าวนี่2เดือนครับท่านผู้ชม2เดือน เหลือเชื่อไหมครับ จากเป็นทุ่งนาเชิงเดี่ยว 1,000,000%เหมือนกับฝั่งข้างๆนู้นนะครับเนี่ยก่อนที่จะมาพัฒนานะครับ ก็จะเป็นแบบนู้นเลย เป็นเชิงเดี่ยวนาข้าวเพียวๆไม่มีอะไรปน
อันนี้ปลาดุกก็
ตอนนี้ มีทุกอย่างเลยนะครับ
ปล่อยพร้อมกันครับ
พร้อมกันตัวใหญ่มาก
อย่างดีเลย
มาหากันใช่ไหมหรือแยกกันอยู่ใช่ไหมครับ
ผมกั้นไว้อยู่แต่นี่น้ำมันถึงกันแล้วเนี่ย
ฝั่งนี้เป็นปลา
โอ้ตอนนี้
อันนี้ปลาดุก
แหนไม่เหลือแล้วครับพี่จำ
แหนไม่เหลือ
อยู่ในคลอง
<laughs> แต่ก่อนตอนที่เขาตัวเล็กๆนะครับตอนเล็กๆเราปล่อยแหนลงไปในหนองนี้แล้วก็ในคลองนั้นด้วยนะครับ แต่ตอนนี้แจ้งว่าแหนไม่เหลือเลยครับ เพราะว่าเขาโตแล้วด้วย
วิ่งหากัน
นะครับ แหนโตไม่ทัน เรียบร้อยนะครับ นี่บรรยากาศบ้านนา วิถีชีวิตโคกหนองนาครับโอ้นี่มีมะละกอ มีกล้วย มีข่าตะไคร้กระชาย จะเอาอะไรนะครับ มีหมด นี่ที่บ้านหนองกุ้งหมู่12นะครับตำบลลำดวน
เป็นบ้านนะคุณจำลองนะไม่ใช่กระต๊อบแล้วเนี่ย
โอ้วันนี้ดอกดินครับนี่ ดอกดิน อร่อยครับ ดอกดิน อย่างดี ว้าว อายุ2เดือนนะครับ นี่อันนี้มี ทุเรียนนี่ครับ นี่ทุเรียนหมอนข้างหรือหมอนทอง น่าจะเป็นแบบนั้น น่า <laughs> จะเป็นหมอนทอง งามเชียวนะครับ นี่เห็นไหมครับโอ้หมอนทองแน่นอนเลย ดูใบออกประกายเชียวครับ แตกยอดใหม่ดูมีไอออกซิเจน นะครับนี่วิธีการปลูกทุเรียนแล้วได้ผลดีคือปลูกอย่างเงี้ยครับห้ามขุดนะครับปลูกทุเรียนห้ามขุดคือไปวางแล้วก็ใช้ดินกลบเลย นะครับนี่วิธีการปลูกทุเรียน แล้วได้ผลดีมีอยู่ข้างในด้วยนะครับนู่นในป่าหญ้าทุเรียนนะ ว้าว สวยงาม นี่ต้นยอครับ นี่ต้นยอ โคกหนองนาอยู่2 เดือนนะครับอันนี้2 เดือนสำหรับแรกเริ่มครับต้นไม้ยังไม่โต นะครับแต่ว่าภายใน5 ปีครับถ้าอยู่ในเส้นทางนี้นะครับ5 ปี ก็หมดงานนะครับก็ นั่งนอนอยู่ใต้ ถุนบ้าน แล้วก็คอยเก็บดอกผลนะครับนี่บ้านก็ปลูกแล้วนะครับหนูครับ บ้านปลูกอยู่ติดโคกหนองนาเลยพอขุด เสร็จปุ๊บก็มีบ้านสวยสวยเชียวนะครับมีนอกชาน รับบรรยากาศหน้าบ้านหันไปทางทิศเหนือ หลังบ้านหัน ทางทิศใต้นะครับรับลม ทั้งสองทิศเลย นี่ปอเทืองครับ ปลูกบำรุงดินครับ ว้าว นี่ครับอันนี้เป็นปลาตัวผู้นะครับ ปลาดุกครับ ทำไมถึงบอกปลาตัวผู้เพราะมีหนวดทุกตัวเลย <laughs> นี่ครับตรงนี้จะเป็นปลาดุกนะครับตรงที่ล้อมอันนี้ไว้นะฮะล้อมไอ้ ผ้าลี่ไว้นะครับ นี่ครับอันนี้แปลงนาพิธีพิถัน ขนาด6 คูณ 9ครับ ด้านกว้างนี่6 เมตรยาว9 เมตรครับ ตรงนั้นก็เป็นพื้นที่โคกตรงนั้นก็จะทำเป็นลานกิจกรรมนะครับตรงนั้น เป็นลานกิจกรรม สวยงามมากยาวไปนู้นนะครับ120 เมตรครับ อันนี้เป็นโคกหนองนาขนาด1:3กว้าง40ยาว120ประเภทดินที่นี่ก็เป็นดิน เหนียวปนร่วนนะครับ แต่จะหนักไปทางเหนียว นะครับแต่ปลูกอะไรก็โตอยู่นะครับปลูกอะไรก็โตเพราะว่าไม่ใช่เหนียวไม่ใช่เหนียวอะไรนะไม่ใช่เหนียวดินเหลืองๆอย่างนั้นนะครับขุดไม่เข้า แต่ดินแปลงนี้ดีอยู่สวยอยู่ครับ สวยงาม มาติดตามอยู่เรื่อยๆครับพามาติดตามอยู่เรื่อยๆนี่ข้างๆนี้ก็จะเป็นหมาก นี่ครับ ต้นหมาก เหมือนแปลงผมเลยแปลงผมก็มีต้นหมากเยอะ เป็นร้อยต้นครับ นี่อันนี้ก็จะมีน้อยนา ว้าวตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์นะครับในอนาคตก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้อุโมงค์หมากอย่างเงี้ยครับก็สลับกันไป โอ้น้ำ สองสีนะครับ ดูฝั่งนี้ก็จะออกใสๆหน่อย ฝั่งนี้จะขุ่นๆหน่อยเพราะว่ามีปลาครับเกี่ยวกันไหม น่าจะเกี่ยวนะไม่น่าจะเกี่ยวเดี๋ยวฝั่งนี้ก็มีปลาเหมือนกัน <laughs> แต่นี่จะเป็นปลาธรรมชาติเลยนะครับไม่ได้ซื้อมาอันนี้เป็นปลาซื้อนะครับปลาดุกนี่จะเป็นปลาซื้อมาปลาตลาด แล้วก็ ซื้อมาปล่อยนะครับแต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นปลาธรรมชาติที่ไปพบตามห้วยหนองคลองบึงก็จะเอามาปล่อยปลาเนื้ออ่อนปลาอะไรพวกนี้ครับ น้อยหน่ามะพร้าว ด้านในก็จะเป็นมะม่วงนะครับ มะม่วง หลายสายพันธุ์หลากหลาย ในน้ำก็ยังมีบัวอีกนะครับหาเง่ามาโยนก็บัวก็เกิดอีกว้าว ประทับใจเหลือเกิน อย่างดี นี่ก็มีร่องรอยการ เลี้ยงดินแล้วนะครับเลี้ยงดินห่มดินแต่ว่ายังน้อยไปหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวปีนี้นะครับเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะห่มให้หนาเลย นะครับเพราะตอนนี้สัตว์หน้าดินก็ยังมาอยู่น้อยเพราะว่าเขาก็ยังร้อนอยู่เพราะว่า ยังห่มบางอยู่เพราะว่าฟางปีนี้หายากครับ ถ้าเป็นฟางอัดก็3 ก้อนร้อยครับตอนนี้ครับ เอาเรื่องเลย 3 ก้อนหรือ2 ก้อนร้อย2 ก้อนร้อยน่าจะถูก2 ก้อนร้อยนะครับตอนนี้ครับฟาง หายากมาก ฟางทองทีเดียว นะครับมีค่าดังทองคำ เนี่ยครับน้ำทะเลเลยครับน้ำสีฟ้าเลยน้ำพื้นที่ลำดวนนี่จะ น้ำจะสวยมากน้ำสวยน้ำใส ดินสวย นะครับเป็นความได้เปรียบในทางด้านกายภาพ นะครับเรามองอยู่ไกลๆก็จะอยู่นู้นเลยเห็นไหมครับโน่นนะตัวเรือน มองมาโอ้บรรยากาศดีมาก นะครับนางกระธงชาติแสดงให้รู้ว่าที่นี่ประเทศไทย นะครับ ก็ห่างจากไม่อยู่ไม่ห่างจากถนนนะครับอันนี้ก็ถนนไป สนามบินบุรีรัมย์นะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับอันนี้ไปสนามบินบุรีรัมย์ อำเภอสตึกนะครับอันนี้ก็จะไป อำเภอกระสัง นะครับ เนี่ยไปอีกนิดเดียวก็ไปบ้านน้องลิซ่าแล้วครับตรงนี้ ก็เข้าอำเภอสตึกบ้านตามาบ้านชุมแสงอยู่ใกล้ๆนี่เอง บ้านน้องลิซ่าวงอะไรแบ็คพิงค์นะครับที่ดังๆอยู่ใกล้ๆโอ้ใส่หมากไว้เยอะครับนี่ อ๋อตรงนี้มีไผ่นะครับนี่ ไผ่นี่ก็ควรจะมีไว้เยอะๆครับเพราะว่า ใช้แทนไม้จริงได้หลาย หลายอย่างหลายกรณีเลย นี่นะครับตำแหน่งวางต้นไม้ไว้เยอะเลย สวยงามจริงๆนะครับ พอเขาโตแล้วนี่ก็โอ้ดูนี่เห็นไหม ก็จะเป็นแนวเลยนะครับ3 ปีนี่เห็นผลครับ3 ปีก็เริ่มหมดงานนะครับแต่5 ปีนี่หมดงานของแท้เลย นี่นะครับก็เป็นทางเดินด้วยแล้วก็เป็น อาหารของปลาด้วยนะครับเนี่ยครับสามารถเดินข้ามไปมาได้ตรงนี้ ครับเพราะตรงนี้คือสันแข็งนะครับแต่ว่าสันแข็งของเราอะ ต่ำจากพื้นดินเดิม30 เซนก็คือ1 ฟุตนะเพื่อให้น้ำข้ามไปมาได้แต่ตอนนี้หน้าฝนนะครับหน้าน้ำน้ำมาก นะครับน้ำเลยถึงกันหมดเลยน้ำเชื่อมถึงกันหมด นี่ต้นแดง นี่ต้นแดง นี่ครับต้นแดง นะครับ นี่ประดู โอ้พะยูงอย่างเงี้ยนะครับนี่เริ่มโตแล้วนะครับพะยูง โอ้ดีน้ำใสมาก น้ำใสน้ำสวยมาก นี่ครับ เนี่ยเอาเงามาโยน เขาก็เกิดครับ เป็นอาหารปลาด้วยนะครับเล็กๆอย่างนี้เป็นอาหารปลาได้ ตรงนี้ก็จะเป็นหลุมขนมครกนะครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำมากก็แทบจะไม่เห็นทรงหลุมเลยแต่หลุมก็จะเป็นกลมๆอย่างเงี้ยครับ ความกว้างเส้นผ่านศูนย์กลางก็5 เมตรนะครับลึก2 เมตร หลุมขนมครกเป็นหลุมพักน้ำนะครับพอน้ำมาตรงนี้ปั๊บก็จะมาพักตรงนี้ เพื่อป้องกันความแรงของน้ำ นะครับ มีทั้งประโยชน์ใช้สอยและใช้สวย ไปในคราวเดียวกัน นะครับช่วงปีแรกๆก็ต้องขยันหน่อยนะครับ ว้าว ยางนาพยุง ยางนา โอ้ตรงกลางนี่เป็นลานกิจกรรมได้สบายมากเพราะตรงนี้แปลงนี้ก็จะเปิดให้เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ ศูนย์เรียนรู้สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ที่แปลงนี้ได้ในอนาคตอันใกล้ครับ ก็จะมีฐานการเรียนรู้อย่างเช่นคนเอาถ่านคนรักดินคนรักน้ำอย่างเงี้ยนะครับอยู่ในบริเวณพื้นที่3 ไร่นี้นะครับ คนมีน้ำยาอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในแปลงนี้หมดเลย นะครับ เป็นทางเข้ามานะครับถ้าฝนไม่ตกก็เข้ามาได้ง่ายหน่อย แต่ถ้าฝนตกอันนี้เป็นดินเหนียวด้วยติดหน้าดูนะครับติดล้อนะครับ สวยงาม ตอนนี้เร่งสร้างบ้านให้เสร็จ นี่มีแคล
เรามาเจอเจ้าของช่องครับ ช่องอะไรครับเนี่ย
<laughs> อันนี้พ่อหนึ่งครับพ่อหนึ่งสไตล์
พ่อหนึ่งสไตล์
ใช่ครับ
เรามาเจอเจ้าของช่องพ่อหนึ่งสไตล์กำลังถ่ายทำเลยครับช่อง
นี่ <laughs> นี่แมนครับแมน <laughs> เดี๋ยวมาจากไหนครับนี่
มานี่เราจะมาดูชมสวนโคกหนองนาของคุณจำลอง
อ๋อครับเชิญชมเชิญชมครับเป็นความภูมิใจของลำดวน
อย่าลืมติดตามช่องไอแมนมานักเกษตรนะครับ
ครับผม แน่นอนแน่นอน
<laughs> อันนี้พ่อหนึ่งสไตล์
ครับผม
ใครอยากจะ ไปเชิญชมได้เลย
ได้ครับยินดีครับ นี่ครับตอนนี้บ้านก็ สร้างน่าจะเสร็จวันสองวันนี้แล้วครับ สวยมากดูมองจากมุมนี้นะครับเดี๋ยวดิ แล้วถ้าเข้าไปนั่งอยู่ตรงอะไรนะตรงชานมองลงมาข้างล่างวิเศษมากนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมก็ได้ครับ นี่ครับก็ได้พาขึ้นไปชม วิวแสนล้านที่นอกชานบ้านของพี่จำและพี่หนึ่ง ว้าวมองจากมุมนี้ หยดย้อยเหลือเกินครับสวยมาก นะครับเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมอย่างเงี้ยครับ อันนี้ที่อยู่เบื้องหน้านี่เป็นทิศเหนือนะครับทิศเหนือ เนี่ยครับตรงนอกชานนี่คือทิศเหนือ นี่ฝั่งทางมาทางด้านนี้ทางด้านซ้ายแน่นอนว่าต้องเป็นทิศ ตะวันตกนะครับนี่ ตรงนี้ก็ได้ปลูกต้นไม้ไว้แล้วนะครับปลูกต้นไม้ เดี๋ยวตรงนี้จะปลูกต้นไม้กันกรองแสงอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าป้องกันความร้อนที่จะเข้ามาถึงตัวบ้านเพราะตรงนี้เป็นห้องนอน นะครับต้องมีต้นไม้กันความร้อนกรองแสงนะครับตัวบ้านก็จะได้เย็น ตลอด365 วัน นะครับ ไปเดี๋ยวไปดู ทิศ ใต้ครับอันนี้เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนอนนะฮะ เดี๋ยวมี2ห้องนอนนะครับในทิศใต้ ว้าวทิศใต้ก็จะเป็นสวนกล้วยนะครับนี่ โอ้ยท้องฟ้าสวยมาก อะไรก็สวยดูดิ โอ้ อันนี้เป็นพื้นที่ของเราทั้งหมดเลยนะครับเป็นพื้นที่แปลงครัวเรือนทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีสระน้ำอยู่แล้วด้วยนะครับสระเดิม นะครับแล้วก็ที่3ไร่นี้เรามาพัฒนาใหม่ นะครับเป็นการต่อยอด ดูดิ สวยงามมากนะครับ น่าอยู่มากโคกหนองนาพาสุขใจครับ ว้าว นี่ครับ สวยงามสวยงาม นี่ครับก็ดูเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ครับ ดูชานนี่ครับดูนอกชาน นี่ครับ นั่งได้สบายๆครับโอ้โหใครแขกไปไทยมา สวยครับออกแบบได้สวย วิเศษมาก เยี่ยมเลย เนี่ยครับแล้วมีน้ำล้อมหน้าล้อมหลังนะครับตัวบ้านก็จะเย็นนะครับยิ่งอยู่ใต้ถุนนะครับ ใต้ถุนอันนี้เป็นบ้านใต้ถุนยกสูง นะครับอยู่ใต้บ้านนี่เย็นมากนะครับในช่วงเวลากลางวัน ครับ โอ้สวยงาม นะครับพิกัดแปลงนี้ก็อยู่ที่หมู่12นะครับย้ำอีกทีหมู่12บ้านหนองกุ้งนะครับตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เสียงภาษาไทยโดย พ่อหนึ่งสไตล์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า เราจะพาไปตามหาแรงบันดาลใจที่ไหนอย่างไร นะครับ สวัสดีครับ